สวัสดีครับอยู่ช่อง Durian Channel สวนป้าสานะครับ วันนี้มาอัปเดตทุเรียน เล็กสี่เดือนนะครับผมก็ เป็นที่น่าพอใจนะครับ โดย ที่สุดเลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะทีนี้ก็ รู้สึกว่าดีมากครับต้นนี้แล้วก็ต้นอื่นต้นอื่นก็สวยอยู่ครับผม อาจจะมีต้นงองๆแง่งๆบ้างแต่ว่าผมก็เลี้ยงสไตล์แบบ อินทรีย์นะครับแล้วก็มีเสริมธาตุปุ๋ยเป็นเคมีนิดหน่อยสลับกันไปครับ ต้นจะได้โตแล้วก็พัฒนาได้ดีเหมือนกับต้นนี้นะครับ ต้นงองๆแง่งๆก็เริ่มมาแล้วครับดินเขาอาจจะยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่แล้วก็เติม ธาตุอาหารเข้าไปเติมอินทรีย์เข้าไปเยอะนะฮะ ตามเวลาที่กำหนดไว้อย่างเช่น เติมอินทรีย์ไป ทุกๆนะครับทุกๆเดือนนะครับ ก็ช่วยได้เยอะอยู่ แล้วก็สลับกับ เคมีบ้างนะครับ ทุกๆครึ่งเดือนตัดกันไปเป็นช่วงเวลา ตามตารางที่ผมทำไว้ ต้นนี้เจริญเติบโตได้รวดเร็วมากเพราะว่าอยู่ดินที่เขาสมบูรณ์ นะครับดีมาก เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะฮะทุเรียนสาวสวยต้นนี้นะครับผมเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะครับ ต้นนี้นะครับ นี่ครับผม อาจจะมีใบไหม้บ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้ ตกใจอะไรเพราะว่ามันอาจจะมีเสิร์ฟปุ๋ย อาจจะมีถี่ถี่แต่น้อยฮะนี่ฮะ ต้นเขาสวยมากครับเพราะว่าดินเขาสมบูรณ์มาก ให้ปุ๋ยมูลรวมปุ๋ยมูลค้างคาวนะครับ สังเกตที่ โคนได้เลยนะครับมีแต่ขี้ไส้เดือนทั้งนั้นเลยนะฮะ อินทรีย์เขาสมบูรณ์มาก แล้วก็ไม่ได้เสิร์ฟปุ๋ย เคมีเยอะไปนะแค่หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ โรยรอบๆทรงพุ่มนะฮะทรงพุ่มทรงพุ่ม กระจายเป็นเม็ดเลยนะครับ หนึ่งตารางนิ้วนิ้วหนึ่งประมาณคืบเนี่ยต่อหนึ่งเม็ด กระจายกระจายกระจายรอบทรงพุ่ม ให้เขาละลายแล้วก็เสิร์ฟเข้าไปข้างล่าง ให้รากปลายรากเขามาหากินข้างนอกด้วยนะครับผมตรงนี้ ก็ช่วยได้เยอะครับนะครับทรงต้นเขาสวยมากครับสี่เดือนนะฮะตัวนี้ โตเร็วมากครับแล้วก็ กิ่งออกทุกกิ่งเลยนะครับผม ทีนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับผม ดีมากครับต้นนี้ถือว่าใช้ได้แล้วก็เป็นต้นที่ดี สวยนะครับ เราไปดูต้นอื่นกันได้เลยนะฮะ กบทองคำคมบางก็มี บ้านคมบางนะฮะ ต้นนี้ก็สวยเพราะว่าเสิร์ฟอินทรีย์เข้าไป นี่ฮะสังเกตได้ว่ามีแต่ มีแต่หินทั้งนั้นเลยนะฮะ หญ้าไม่ค่อยขึ้นด้วยอินทรีย์อาจจะไม่เต็มที่แต่ว่ามาดูตรงนี้สิครับ ต้นเต็มเลยนะฮะตัวนี้เขาชอบมากอินทรีย์เยอะครับ ให้ปุ๋ยมูลรวมเข้าไปมูลปุ๋ยมูลค้างคาวมูลวัวนะครับ แล้วก็เสิร์ฟด้วยไตโคเดมานะฮะ เนี่ยฮะ เขาก็ ดีเยี่ยมเลยครับผม ใช้สูตรนี้ใช้ได้ครับ นี่ฮะเขากำลังโต นะครับตัวนี้ นี่ฮะ ทรงต้นเข้ามาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเขาจะสร้างเป็นทรงพุ่มขึ้นไปต่อไปต้นนี้เล็กกว่าเพื่อนเลยฮะ แต่ก่อนเอามาแค่คืบเดียว เท่านี้นะฮะ แต่ว่าโตขึ้นมา เยอะแล้วนะครับผม ก็สี่เดือนเหมือนกันนะครับต้นนี้อาจจะ ไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่เต็มที่อะไรแต่ว่าก็โอเคครับผม ถือว่าใช้ได้ เราไปดูต้นนี้นะครับต้นนี้ก็แต่งใหม่ทำใหม่ ตัดพวกต้นไม้ที่บังแสงออกไป ต้นนี้เป็นต้นที่สูงที่สุดแต่ว่าก็มาแล้วครับผม ก็คือราคาสูงนะฮะ สองพันห้าร้อย มีแต่พันธุ์ดีๆทั้งนั้น นี่ฮะ งองๆแง่งๆหน่อยครับ ใบ แต่เขาก็มาแล้วครับมา มาก็โอเคครับ ก็ถือว่าดี ยอดเข้ามาเดี๋ยวรอรับหน้าฝนได้เลย นะฮะ ถือว่าโอเคแล้วครับถือว่า เดี๋ยวต้นก็จะโตต่อไป ถือว่า มาได้ครับมาได้มาได้ เดี๋ยวเขาก็โต เดี๋ยวยอดนี้ก็จะเป็นยอดแทนประธานขึ้นไป นะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จ อย่าง เป็นที่น่าพอใจนะครับ นี่ครับลำต้นก็เริ่มแตกเริ่มพัฒนาแล้ว เดี๋ยวรอเขาแตกใบเขาปล่อยให้ใบตอนนี้ยังไม่แต่งนะฮะ วิธีทำให้ต้นมัน เจริญได้แบบฟื้นฟูต้นนะครับ อย่าเพิ่งไปแต่งใบนะครับรอให้เขาแบบ มาก่อน ยอดมาปุ๊บ เราก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งปล่อยให้เขาใบ เยอะก่อนตอนนี้ เป็นโรงครัว ที่จะทำให้ต้นเขา สมบูรณ์ขึ้นในอนาคตแล้วก็แต่ง แสงให้มีแสงออกมาสักหน่อยนะฮะรับหน้าฝนอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมก็จะเสิร์ฟตัว อ่าเป็นซิงค์อีกทีหนึ่งครับทำให้รากเขาเจริญก่อนที่จะ มาหน้าฝน นี่ครับ ถือว่าโอเคครับต้นนี้มาแล้วครับผม มาเกือบทุกยอดแล้วนะครับผม เดี๋ยวนับยอดกันได้เลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ประมาณ สามสิบ นะครับ สามสิบ ก็ถือว่าโอเค นะครับผมก็ที่ติดตามช่อง Durian Channel สวนป้าสามาณที่นี้ครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กด Subscribe กดแชร์ได้ครับมาอัปเดต ทุเรียนให้เพื่อนๆได้ดูกันครับก็ถือว่า โตโอเคครับอาจจะไม่ได้สวยงามอะไรมากเพราะว่าพื้นที่ปลูกก็มีจำกัด แต่ว่าก็พอมาได้ครับผม ต้นนี้ มาแล้วครับผมปล่อยให้ ใบเขาออก เยอะๆก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งให้เขาเป็นทรงต้นก่อน ให้เขาโตก่อนครับก็มามาได้แล้วครับถือว่า ดีใจครับต้นนี้มาได้ ตอนแรกนึกว่าจะไปซะแล้ว <laughs> เพราะว่าราคาสูงอยู่เหมือนกันครับผมครับผม ขอบคุณครับ